สวัสดีครับ มาอยู่กับบ่าวโฮมครับมื้อนี้ บ่มีหยังหลายครับ เหมือนเดิม นี่ครับ มื้อนี้ก็เมนูผัดเผ็ดปลาไหล อยู่กับทีมงานคือเก่าครับ
งานสายจวด
นี่กับพ่อครัวคนเดิม ไอ้ทอดอยู่ครับ มาแซ่บนำกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง จวดแล้วครับ
นักพากย์เข้ามาเนาะ
ไปใส่อู้นี่มาฮะ
เป็นว่านักพากย์
เฮ็ดผัดเผ็ดแล้วก็สิพากันไปหาเก็บหอยครับ
รอบเมนูมื้อหน้า
หอมครับ หอม ของแท้ครับ ผัดแห้งนะครับ ล้างครกพร้อมนะครับด้วยเนี่ย ว้า สุดยอดครับ ความหอม นี่ครับ
พ่วงกระทะเลยนะ
หอมมันนี่บ่แซ่บ ไปหาหมอนะครับ โอ้ วงแตกเลยครับว่าไง อ๋อ
กินตังค์อยู่แล้ว
สุดยอดครับ นี่ครับ อร่อยเหมือนเดิม เพราะพ่อครัวคนเดิมครับ
สับพอได้ขิงอุ่น
เนี่ยวันนี้เอา
ก็มีพ่อละ
ไปสู้เลยครับ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนครับ สายจวดเฮา ผมก็จวดเล็กๆน้อยๆครับ บ่หลายปานใด กินหลายปานใดครับ เอา ครับ อะไรวะ มันหลายหมดวะ มาได้ครับ มาแกมแล้วกัน ครับ โอ้ย สุดยอดครับ
ครับ มาแซ่บนำกัน
มาเด้อครับ ผู้ใดมัก บ้านๆ ครับ บ้านๆ อยู่นำกันนี่นะครับ สามเขย
เหมือนเดิม
ผู้ใดสนใจก็แวะได้นะครับ อำเภอพยัคฆ์ บ้านไผ่ทองพัฒนาครับ สายจวดเขารู้กัน มาเลยครับ ผมซิม
ชิมมึงอะ มันเค็มบ่ ชิมเบิ่ง
นี่ครับ
เค็มบ่
บ่ พอดี ขอท่า ขอท่าครับ
ใส่โด ก็เสีย
เอาอีก
มา มา
รสชาติข่อยได้
น้องกินนำกันนะครับ ยอดครับ ยอด
เข้าท่าครับ ปั้นเรือ